ผมกำลังรอใครคนหนึ่ง คนที่ทำให้ผม เชื่อว่าผมจะกลับมาวิ่งได้ดีอีกครั้ง เพราะการวิ่ง คือชีวิตของผม
มาเยี่ยมอะค่ะ
จากวันนั้น เธอทำให้ผมรู้ว่า ผมไปต่อได้
และในวันที่ผมพร้อม ผมก็แค่ อยากให้ใครคนหนึ่งเห็น เท่านั้นเอง